สงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งนี้เป็นสงครามครั้งรุนแรงและยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยอุบัติขึ้น เพราะได้ขยายสมรภูมิรบออกไปทั่วโลกในระยะเวลาอันรวดเร็ว เริ่มต้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปศึกษาเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองกันค่ะ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สาเหตุ หนึ่ง ความไม่เป็นธรรมที่นาซีเยอรมนีได้รับหลังเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สอง ความขัดแย้งทางด้านอุดมการณ์ สาม ความล้มเหลวขององค์การสันนิบาตชาติ สี่ ลัทธินิยมทางทหาร ห้า ปัญหาชนหมู่น้อย ประเทศคู่ขัดแย้งจะแบ่งเป็นสองฝ่ายด้วยกันค่ะ ได้แก่ ฝ่ายอักษะมีอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ผู้นำนาซีเยอรมนี เบนิโต มุสโสลินี ผู้นำอิตาลี และฮิเดกิ โตโจ ผู้นำญี่ปุ่น ส่วนฝ่ายสัมพันธมิตร มีแฟรงกิน ดี โรสเวลต์ ผู้นำสหรัฐอเมริกา วินสตัน เชอร์ชิล ผู้นำอังกฤษ โจเซฟ สตาลิน ผู้นำสหภาพโซเวียต และฝรั่งเศส เหตุการณ์สำคัญในทวีปยุโรป สงครามเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อ หนึ่ง กันยายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นาซีเยอรมนี ยกทัพเข้าตีโปแลนด์แตกเพียง ยี่สิบเจ็ด วัน ทำให้อังกฤษและฝรั่งเศสประกาศสงครามกับเยอรมนีทันที เป้าหมายต่อไปของนาซีเยอรมนีคือการบุกยึดอังกฤษ ยุทธการบริเตนจึงเริ่มขึ้นในเดือนกรกฎาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ การสู้รบส่วนใหญ่เป็นการรบทางทะเลและทางอากาศใช้เวลานานเกือบปี แต่ถึงอย่างไรก็ไม่ประสบความสำเร็จในการยึดครองอังกฤษ เมื่อยึดครองอังกฤษไม่สำเร็จ ในเดือนมิถุนายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นาซีเยอรมนีจึงหันไปบุกยึดดินแดนต่างๆในสหภาพโซเวียต ด้วยปฏิบัติการบาบารอสซา นอกจากนี้ นาซีเยอรมนียังบุกยึดประเทศอื่นๆในแถบยุโรปด้วย เหตุการณ์สำคัญในทวีปเอเชีย ญี่ปุ่นพยายามขยายอำนาจในเอเชียมาตั้งแต่ก่อนที่สงครามโลกครั้งที่สองจะเริ่มขึ้นเสียอีก เป้าหมายต่อไปของญี่ปุ่นคือการบุกดินแดนต่างๆในมหาสมุทรแปซิฟิก และโจมตีอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ ซึ่งเป็นที่ตั้งฐานทัพเรือในฮาวายของสหรัฐอเมริกา ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทำให้สหรัฐอเมริกาตัดสินใจเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองอย่างเป็นทางการ มาดูการตอบโต้ของฝ่ายสัมพันธมิตรกันบ้างดีกว่าค่ะ เราเรียกวันนี้ว่าวันดีเดย์ ในวันที่ หก มิถุนายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ฝ่ายสัมพันธมิตรส่งทหารกว่าแสนนาย ยกพลขึ้นบกที่แคว้นนอร์มองดี ในประเทศฝรั่งเศส แผนการนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก กองทัพของฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถปลดปล่อยกรุงปารีสได้ ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม คศหนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบสี่ สามารถผลักดันกองทัพของนาซีเยอรมนีออกจากยุโรปตะวันตกได้ ต่อมามุสโสลินีถูกจับกุมตัวได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เขาถูกประหารชีวิตด้วยข้อหาทรยศต่อชาติ ร่างของเขาถูกแขวนประจานต่อสาธารณชน หลังฮิตเลอร์ทราบข่าวว่ามุสโสลินีถูกประหารชีวิต นักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าเขาจ่อยิงหัวภรรยาก่อน แล้วจึงยิงตัวเองตาม ในที่สุดสหภาพโซเวียตก็พิชิตกรุงเบอร์ลินได้ในวันที่ สอง พฤษภาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แมนฮัตตันโปรเจกต์ สงครามโลกครั้งที่สองดำเนินมาถึงจุดจบ เมื่อสหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดปรมาณูลิตเติ้ลบอยและแฟตแมนใส่ญี่ปุ่นที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ ในวันที่ หก และ เก้า สิงหาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ทำให้ญี่ปุ่นต้องยอมแพ้ และมีการลงนามยอมแพ้สงครามบนเรือรบมิสซูรี ในวันที่ สอง กันยายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ยี่สิบสาม ธันวาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นายพลฮิเดกิโตโจ อดีตนายกญี่ปุ่น ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ ในฐานะอาชญากรสงคราม ผลของสงครามโลกครั้งที่สอง หนึ่ง ประเทศที่แพ้สงครามโลกต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงคราม ต้องเสียดินแดนอาณานิคม สอง มีการจัดตั้งองค์การสหประชาชาติ เพื่อดำเนินงานแทนองค์การสันนิบาตชาติ สาม เกิดประเทศเอกราชใหม่ สี่ เศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก ห้า เกิดมหาอำนาจใหม่ของโลก คือ สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต หก บางประเทศถูกแบ่งเป็นสองส่วน เช่น เยอรมนี เกาหลี เวียดนาม เจ็ด ส่งผลให้เกิดสงครามเย็น แปด เกิดการแบ่งขั้วกันอย่างชัดเจนของโลกเสรีประชาธิปไตยและโลกคอมมิวนิสต์ เก้า สหรัฐอเมริกาได้เข้าปกครองญี่ปุ่นถึง หก ปี ผลกระทบของสงครามโลกครั้งที่สอง หนึ่ง ด้านสังคม สงครามโลกครั้งที่สองทำให้มีผู้บาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก สอง ด้านเศรษฐกิจ ประเทศต่างๆต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก สาม ด้านการเมือง มีประเทศเกิดใหม่ในเอเชียและแอฟริกาจำนวนมาก อำนาจของยุโรปเสื่อมลง จึงต้องผนึกกำลังเป็นสหภาพยุโรป ประเทศผู้แพ้สงครามยินยอมปฏิบัติตามสนธิสัญญา สำหรับการนำเสนอของกลุ่มสงครามโลกครั้งที่สองก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ